ข้อ 16 ของเหลวในแบตเตอรี่รถยนต์ที่ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรได้คืออะไร ข้อ 1 น้ำเกลือ ข้อ 2 น้ำประปา ข้อ 3 น้ำกลั่น ข้อ 4 น้ำกรด เขาถามว่าในแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ย แบตเตอรี่เป็นตัวให้พลังงานไฟฟ้าแก่รถยนต์ถูกไหม ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยการเกิดไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดจากการที่มันมีขั้ว2อัน มีขั้วบวกกับขั้วลบ และประจุเนี่ยมันก็จะถ่ายเทระหว่างขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบ แล้วเราก็อาศัยการเชื่อมระหว่างขั้วบวกขั้วลบเนี่ยที่มีการวิ่งของอิเล็กตรอนหรือวิ่งของกระแสไฟฟ้าภายในเนี้ยเกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าไปใช้ในรถยนต์ ทีนี้ถ้าน้องสังเกตที่รูปที่พี่วาดปุ๊บ อันนี้คือประจุบวก ไอ้นี่คือขั้วบวกนี่คือขั้วลบ เฮ้ยมันมีระยะห่างซึ่งกันและกันถูกปะมันไม่ได้เชื่อมติดกันเลย แสดงว่าตรงนี้จะต้องมีอะไรสักอย่างที่สามารถนำไฟฟ้าหรือเป็นฉนวนนะ ต้องนำไฟฟ้าได้ถูกปะ สังเกตว่าสองอันนี้มันห่างกันแต่ต้องมีอะไรสักอย่างเชื่อมเพื่อที่จะนำไฟฟ้า พี่ถามว่าตัวที่จะเชื่อมเพื่อที่จะนำไฟฟ้าได้มีอะไรบ้างเริ่มจากข้อ1คุณสมก่อนที่เราจะดูช้อยโทษทีนะ เรามาดูก่อนว่าคุณสมบัติที่จะทำให้นำไฟฟ้าได้จะต้อง สามารถแตกตัวเป็นประจุได้ เพราะว่าถ้าอะไรก็ตามที่มีประจุมันก็สามารถ นำพวกประจุไฟฟ้าเนี่ยอ้อมไปยังฝั่งตรงข้ามได้ถูกปะ แต่ถ้าเกิดน้ำอะไรก็แล้วแต่หรืออิเล็กหรือตัวที่นำไฟฟ้าตัวเนี้ยไม่ได้สามารถแตกตัวเป็นประจุได้ มันก็นำไฟฟ้าได้ไม่ดีนั่นเอง หรือว่านำไม่ได้เลยก็มี เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูที่ช้อยข้อ1น้ำเกลือ น้ำเกลือจริงๆจะบอกว่านำไฟฟ้าได้ก็นำได้ถูกปะแต่ถามว่านำดีไหมก็นำไม่ดีถูกปะก็แอบติ๊กไว้ก่อนดูสิ ข้อ2น้ำประปา พี่อธิบายน้ำประปาคู่กับน้ำกลั่นในข้อ3ไปเลยเพราะว่าอะไร น้ำพวกนี้พี่ถามว่ามีอะไรเป็นองค์ประกอบนอกจากน้ำไหม ไม่มี เพราะว่าน้ำปกติจะไม่แตกตัวเป็นโปรตอนกับออกซิเจนอยู่แล้ว น้ำมันก็จะอยู่อย่างไม่มีประจุ เพราะฉะนั้นพี่ถามว่าน้ำที่บริสุทธิ์จริงๆไม่มีประจุเนี่ยนำไฟฟ้าได้ปะ นำไฟฟ้าไม่ได้นะจำไว้เลยว่าน้ำที่ไม่มีประจุที่ไม่มีอะไรเจือปนเลยจริงๆเนี่ยนำไฟฟ้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นในแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ใช้น้ำกลั่นหรือน้ำประปาเป็นตัวนำไฟฟ้าแน่นอนข้อนี้ผิดชัวร์ๆส่วนข้อ4น้ำกรด ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ากรด กรดจะต้องแตกตัวได้เสมอถูกไหมโดยถ้ายิ่งเป็นกรดแก่เท่าไหร่ pH ยิ่งต่ำๆเนี่ยก็จะยิ่งแตกตัวได้ดีขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลได้ครบวงจรเนี่ยก็คือต้องเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการแตกตัวได้มาก แตกตัวเป็นประจุได้ ซึ่งข้อที่แตกตัวเป็นประจุได้ดีก็คือข้อ 4 นั่นเองแตกได้ดีกว่าน้ำเกลือเลยก็คือข้อ 4 เป็นน้ำกรดนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้การที่นำไฟฟ้าระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบ สารที่อยู่ตรงนี้ก็คือกรดนั่นเอง ซึ่งบางทีเนี่ยเขาจะใช้เป็นพวกกรด H2 SO4 หรือกรดอื่นๆนะ ใช้ได้หลายแบบเลย แล้วแต่ชนิดของแบตเตอรี่นั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 นะคะ น้ำกรด